There's a long run just behind you. Everything has gone so fast. Memories are all inside you, and you never make them back. I can feel that you're in through the world that did not make sense. You can feel what I mean now that you're here. Just know there's nothing to fear along the way. There's nothing I could say, nothing I could say. But I say, you can wipe the years you're hiding. I say, you can kill the fear you're holding. There is one thing that is true. The only one that can get
สวัสดีครับ
สวัสดี เดี๋ยว เอาใหม่
เอาเป็นเบื้องหลังก็ได้นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Biker Buffet ทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนพี่
สวัสดีครับ โมโตโฮลิกพระรามห้า
โมโตโฮลิก พระราม 5
โหย เข้าร่มไหมจะดำแล้วเนี่ย
เตรียมแน่วันนี้พี่
ดูข้างบนดูข้างบน
พระราม 5นะฮะโมโตโฮลิกพระราม 5 วันนี้
วันนี้มันทำอะไรกันดี
เรามาทำอะไรกันนี่เนาะ
เรามาดูข
ของแร
องดีอีกแล้วของดีพระรามห้า
ดีพระราม 5 ไม่ใช่ของใครที่ไหน
คราวที่แล้วไปไหนของดีพระรามเก้านี่ของดีพระรามห้า
ของดีพระราม 5อันนี้ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของใครเลยเจ้าเดิมเจ้าเดิม
ของ เจ้าเดิมจำพี่เฟย์ได้ไหมฮะนินจาพันสีทอง
พี่เฟย์นินจาพันสีทอง
ตอนนี้เขาไม่ได้ขับแล้วครับ
ไม่ได้ขับครับ
เขาขับอะไร
ขับจักรยาน
ฮอนด้าสกูปี้ดู แล้ววันนี้เรามาดูของดี
เดี๋ยวมาดูของดีนะฮะ
ใบให้ว่าเป็น R 2 ตัว
S พันเหรอ
500 คันในโลก
S พันเหรอ
มาโมโตเอา S พันทำไมล่ะ มี500 คันในโลกไปดูเลยดีกว่าไหม
มี500คันในโลกมีในไทยแค่99คันนะครับ
วันนี้จะมีทั้งความรู้และการขับขี่นะครับผมคลิปนี้
ใช่ นะฮะ
ก็สำหรับคนที่อยากเห็น อยากเจออยากรู้รายละเอียด ไปเราไปดูไอ้
ไปเราไปดูกันนะครับ
2R นี่กัน
ไป
นี่ จอดไว้ให้แล้วเหมือนรู้
จองไปแล้วเนี่ยฮะผมสั่งจองไว้คันหนึ่งเดี๋ยว
จอดไว้ให้แล้วเหมือนรู้ว่าเราจะมา
เดินไปทางนู้นหน่อย
โอเค
นะ
เนี่ยดูรอบคัน
นี่คืออะไรเอ่ย
2R ที่บอกว่า 2R ที่บอกนี่ไม่ได้อยู่คนละคันนะ 2R นี่คือมันอยู่ในคันเดียวกันก็คือ
2R ไม่ใช่โรตารี่ใช่ไหม
ZX10
ZX10 จะเป็น
Double R
R นะฮะ
ดูดิว่าคันนี้คันนี้เท่าไหร่
มาดูนะครับคันนี้คันนี้เท่าไหร่
นี่ครับคันที่51จาก 99คันในประเทศไทย
ดูนี่ครับ นะ 51จาก99นะฮะ
Limited
เต็ดที่ผมต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย
Limited Limited Limited
มาดูรอบคันอันนี้เป็นรถแบบเดิมๆนะครับรถแบบเดิมๆเลยที่ไม่ได้มีการแต่งหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
เอ๊ะย้อนแสง
ไม่เป็นไรครับ
นะ
เป็นลายเหมือน winter
Winter Test นะฮะ นะครับ
เรามา หาความรู้จากรถคันนี้ดีกว่าว่ามันต่างกับ R เดียวยังไงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปาล์มครับผม
พี่ปาล์มเนาะโอเคครับ
ครับ
วันนี้จะมาหาความรู้ครับผม
ครับผม
ว่าหลายคนบางทีอยากรู้
อ่า
แต่ว่าอาจจะยังไม่ละเอียดพอจากมอเตอร์โชว์จากอะไรคุณผู้ชมอยากรู้ว่า พวกผมก็อยากรู้ด้วยว่ามันต่างกันยังไงกับ ZX10R เดียวครับผม
หลักๆเลยนะครับที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยคือ1ล้อนะครับตัวนี้
ครับ รอครับ
อ๋อ
จะเป็นมาเชส7ก้านจากโรงงานนะครับยางจะเป็นสายฟ้า
ครับ ครับ
เบอร์190นะครับ
มาเชสซินี่นะครับ7 ก้านจากโรงงานแล้วก็เป็น
ใช่
Diablo Super Corsa ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ ใช่ใช่ครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ถ้าเป็นตัวปกติคือตัวสีเขียวเนี่ย
ครับนี่ตัวสีเขียวตัวธรรมดา
ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่179แรงม้า
179นะครับ
ใช่แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่200แรงม้า
ตัวนี้ม้าเดิมมาจากโรงงาน200
ใช่
เดิมๆ200เลย
ใช่ครับแรงม้า
ก็
200แรงม้า
เทียบประมาณ H2 ได้
ยังเทียบได้ไหมคือแรงม้ามันพอๆกันแต่ว่า
แรง
อัตราเร่งอะไรเงี้ยมันจะสู้ H2 ไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะตัวนั้นมี
ไม่ได้
supercharge นะ
ใช่มี supercharge นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีข้อเบาะ
เขาบอกมาให้
ครับผม ก็คือจะไม่ให้เบาะคนซ้อนมา
คือเดิมๆไม่มีเบาะหลังไม่มีคนซ้อน
ไม่มีเบาะมาใช่แต่ว่าทางคุณเฟย์เนี่ยเขาไปเบิกพักเท้ากับเบาะมาใส่
ครับ
ให้แฟนซ้อน
สายซ้อนไงไม่ใช่สายขี่คนเดียว
ใช่สายซ้อน ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำด้านลายWinter Test
Winter Test
ใช่ครับ
จำได้
หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย
ถ้าเห็นสีเขียวงี้ไม่ใช่ RR นะครับ
ไม่ใช่ R
สี RR ไม่มีทำสีเขียวมีสีดำด้านสีเดียว
ไม่มีครับมีสี ดำด้านสีเดียวใช่แล้วก็ตัวปกติจะเป็นล้อ3ก้านถ้ามองมันเผินเนี่ยยังไงก็
Winter Test
ดูรู้
รู้แน่นอน
รู้สีต่างกันมาก
แน่นอน แน่นอน
ครับ
รู้แน่นอนครับผมหลักๆก็จะมีประมาณนี้
ตัวนี้ก็จะไม่มี ที่ซ้อนมาให้แล้วก็พักเท้าคนซ้อนก็ไม่มี
ไม่มีซ้อน
ไม่มี
ใช่
อยากได้ต้องเบิกซึ่งก็คือต้องเสียตังค์เพิ่มเอาเองนะครับผม
คือ อยากได้ต้องเบิก ต้องเสียตังค์เพิ่มครับ
ไม่ใช่ว่าเบิกฟรีนะ ต่อไปเลยครับพี่ต่อไปเลย
เสียตังค์ หลักๆเนี่ยก็ตัวรถที่บอกความแตกต่างไปก็จะบอกไปเมื่อกี้แล้วแต่ว่านอกนั้นก็จะเหมือนตัวปกติ การสะบัดไฟฟ้านะอีกอย่างหนึ่งคือกุญแจ ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยกุญแจจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ก็จะเหมือนตัว Z800 นะครับ ZX10 ตัวธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวไอ้
ครับเข้าไปอีก ใช่ครับ
Winter Test ตัว R เนี่ย
มาแล้ว
กุญแจจะให้เป็นแบบนี้มา
พิเศษเป็นคำว่า
RR เลย
หนึ่งดอก
RR
RR
ครับเดี๋ยวค่อยไปดูชัดๆอีกทีตรงนั้นตรงรถพี่เฟย์
นะครับ RR เดี๋ยวค่อยไปดู ดึงติ๊กเกอร์ออกแล้วนะครับ
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญลง
ไปดูรถพี่เฟย์กันหน่อย
ได้ครับเรามาโยกไปที่รถพี่เฟย์กันดีกว่า อันนี้พี่เฟย์นะครับ
สวัสดีครับ
เฟ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ย์พี่เฟย์พี่เมื่อก่อนขับนินจาพัน
สวัสดีครับ
นินจา
ใช่ครับ
ตอนนี้ขายทิ้ง
พันธ์ที่
นี่ขายถึงแล้ว
ชื่อดัง
สีทองครับสีทอง
สีทอง
ทำไมนะพี่เฟย์เขาขาวไงวะ
ไม่เป็นไร
มีคันเดียวในย่านบางกรวยนะ
อ่ะโอเค
สีทอง
อันนี้จะมารีวิวคันพี่เฟย์ใช่ไหม
เปล่าพี่มารีวิวพี่เฟย์เนี่ยแหละ
อ๋อรีวิวพี่เฟย์ครับ
ได้
โอเค
<laughs> เราเล่น
เดี๋ยว
มาเรามาดูรถพี่กันดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวให้เซลล์แนะนำดีอ่ะพี่ไม่เคยขับไงคันเนี้ย
โอเคโอเค
ต้องให้เซลล์แนะนำ
เดี๋ยวอยากถามความ
ได้
ใช้งาน
รู้สึกก่อน
ความรู้สึกเหรอ
เป็นไงบ้าง
ไอสัตว์เหมือนพ้นน่ะนินจาพันน่ะ
ใจเย็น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  ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ที่จริงอ่ะชอบสปอร์ตมานานแล้วต้องบอกก่อนว่าที่จริง
อ่า
ZX10 อ่ะ อยากได้นานๆแล้วบอกมันตลอดเลยว่าอยากได้มานานแล้ว
เออ
แต่มึงไม่เอามึงไม่ซื้อไง
แต่ไม่เอาวันนั้นคือไม่เอาเพราะว่าติด
ขี้เกียจรอหรือว่าไงขี้เกียจรอนะ
ขี้เกียจรอใช่วันนั้นระบบจะ3
อ๋อ
เดือน
3-4 เดือนรอไปเถอะ
3-4 เดือน
งั้นเราเสียตังค์2 รอบ
คือ feel แบบมีตังค์อ่ะร้อนตังค์
รอ 3-4 เดือน
แบบเพิ่งผลิตยาไงเพิ่งขายได้
อ๋อ โอเค อ่า
ครับแล้ว ก็เลยแบบร้อนตังค์
ไม่เอานะ ร้อน
อยากขับมีตังค์อยากขับก็เลยออกนินจาพันมาประมาณ
แล้วเป็นไงตัวนั้นมันเป็น sport touring
สองวิ่งมันขี่สบายไปไม่ชอบชอบ
ใช่
อ่า
ไม่ชอบ
ลำบาก
ชอบลำบากชอบเมื่อยเมื่อยแบบตรงเนี้ยเมื่อยมาก
ชอบลำบาก ชอบลำบาก
คนเรานะคนเรา
มันเมื่อยอยู่แล้วไงเพราะทุกคืนเราก็เมื่อยอยู่แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นวดแบบไปออกกำลังกายโอเค
นวดนวด
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนปาเขาแนะนำการใช้งานดีกว่า
ดีนะ ได้ครับได้ครับพี่ปาล์ม
นะครับ
ได้แต่แบบ
โอเคตัวรถคุณเฟย์เนี่ยที่แตกต่างจากคันปกตินะครับ
<laughs> คือไม่มีกระจกครับผม
ไม่มีกระจกถอดออก
ถอด
ไม่มีกระจกเลย
ถอดแล้ว
ของที่มันถูกกฎหมายถอดออกหมดนะครับ
อ่ะดูเดี๋ยวขอดูจากกุญแจก่อน
ก็ ได้กุญแจ
อ่า
นี่ครับชัดๆเลย RR เห็นไหม
เป็น RR นะฮะ
จะเป็นโลโก้ RR ถ้าตัวปกติจะไม่มี
อย่าไปเสียบ S1000 ด้วย
เสียบผิดคัน
ผิดยุ่งเลยนะ
ผิดคันนี่ยุ่งเลย
โอเคครับ
นะครับแล้วก็ของแต่งที่คุณเฟย์เพิ่มเติมเข้ามาหลักๆเลยนะครับจะเป็นท่อ
เป็นท่อ
เป็นออสตินนะครับ
เอ๊ะ รู้สึกเป็นตัว limited ด้วยนะตัวนี้
ใช่ตัว limited อันนี้คุณเฟย์ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
50,000ครับ
50,000 บาท
50,000
50,000แล้วนี่ครับเขียนนะ GP1RR
GP1R
ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะน่าจะเห็นละ GP1RR
Austin Racing เป็น Inconel ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นไทเท
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็น
ไทเทนะ
ถ้าไออะไรนะเมื่อกี้ที่บอก
Inconel มันจะเป็นคอฟู
อินก็จะเป็น สำหรับ full system
อ๋อ Full System โอเคความรู้ความรู้ความรู้
ใช่ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาจะเป็น กันรอยข้างถังของสตอมกิฟ
อ่า
อันนี้
ครับ
เซลล์ปิดครับเซลล์ปิด
ยังครับเพราะว่าต้องใช้ไปก่อนให้มันโดนความร้อนนะฟองอากาศมันจะได้หลุดออก นะครับ แล้วก็ตรงนี้
อ่าโอเค
จะเป็นอ้าวกาบมะน้ำไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ใส่ MD
อ๋อใส่เป็นไฟ MD แทนกาบมะน้ำยังไม่มี
อ่า
กับว่าน้ำยังไม่มี
ยังไม่มีไม่เป็นไรครับ
ตายแล้ว
โอเค
โอเคทางด้านหลังวนลองวนมาทางนี้
ต่อไป
วนมาทางนี้
นี่เอาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอดูเลขก่อน
เลขของพี่เฟย์อันนี้เป็นคันที่
46ครับผม
46โอ๊ยลอสซี่เลยลอสซี่
ลอสซี่เลยนะ มาต่อไป
เพิ่มเติมก็จะเป็นไฟ MD ตัวนี้
มาตัว dynamic ครับเดี๋ยวเบรกให้ดูนะ
นี่ฮะเดิมๆได้ยังไม่ทันออกจากศูนย์เลย
เดี๋ยวเปิดไปโมก่อน
เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวา
ก็ตัวนี้ใส่กับ Z1000 ได้
ใช้ไฟตัวเดียวกับ Z1000
ใส่ได้ครับไฟตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับผม
แล้วก็พักเท้าตรงนี้
พักเท้าเปิก
อันนี้ทางเมียคุณเฟย์
เมียคุณเฟย์
เป็นแฟนละกันเป็นแฟนละกันอันนี้สั่งให้เบิก
นี่ครับ
นะครับสั่งให้เบิกมา
อันนี้ก็คือเบิกนะอย่างที่บอก
เบิกอันนี้เบิกของ ZX10 มาใส่ได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับตัวปกตินะครับคู่หนึ่งจะตกอยู่ที่ราคา
ใช่ครับตัวเดียวกันครับ
8,000 บาท
8,000 บาท
คู่ละ 8,000 นะฮะ
ใช่คู่ละ 8,000 แล้วก็เบาะแต่ว่าวันนี้คุณเฟย์ไม่ได้เอามา
วันนี้คุณเฟ
ไม่เอามา
ครับ
ย์ไม่ได้มา
นะครับเพราะว่าถ้าเมียไม่มา
แต่ถ้า
ก็ไม่มี
ห้ามใส่เบาะมา
ถูกต้องครับ
ครับผม
ตูดมดเท่านั้น
ไม่เป็นไรพี่เฟย์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหาคนตัวเบาๆนั่งได้ไม่แตก
กันคนอื่นไปซ้อน
แตกไหมถามป้ามาเลยว่าแตกไหม
แตกไหมถ้าน้ำหนักไม่เยอะมากนั่งใกล้ๆช่วงใกล้ๆในซอยไม่แตก
แล้วถ้าคนซ้อนสวยเนี่ย
คนซ้อนสวยช่างแม่งขึ้นมาเลย
ถ้าปาล์มผมซ้อนเนี่ยแตกชัวร์
ผม
แตกแน่นอนครับ
ว่าไอเนี้ยไม่แตกหรอกผมว่าอย่างอื่นแตก
แตก
หัวแตก
อาจจะหัวแตกเฮ้
หัวแตก
โอเค
โอเค มาดูในส่วนของตัวเรือนใหม่
ครับผม
เรือนไม้
นะครับ
มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
มีอะไรพิเศษกันหรือเปล่า
เรามาดู
เห็นไหมตรงเล็กเล็กตรงนี้
F
นะครับ F ตัวนี้จะเป็นตัวโหมดแรงม้า
F ครับ
นะครับ
F F นี่นะ F เล็กๆ
F คือจะเป็น full เลย ถ้าเราเปิด full เนี่ยแรงม้าจะเต็มอยู่ที่
ครับครับผม
บีบปุ๊บมาเลย
200 นะครับ ใช่ มันจะมี F M L ถ้าแปลเป็นไทยก็คือสูงกลางต่ำใช่ full medium low นะครับ
อืม full medium low ประมาณนั้น
แต่โดยปกติของคนที่ขับรถทรงสปอร์ตเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิด M กับ L อยู่แล้วเปิด
อ่า
full ไปเลย
เต็มไปจัดเต็ม
ใช่ ก็คือขับยังไงมันขับมันกว่าอยู่แล้ว
ยกเว้นแล้วถ้าฝนตกเป็นยังไงควรจะเปิดอะไรดี
ฝนตกคือจริงๆ เปิด full ก็ได้อยู่ที่เราคุมคันเร่ง
อืม อืม
นะครับเพราะตัวนี้ถ้าฝนตกเนี่ยมันจะมีตัวtraction control
อ่าฮะ
นี่ครับ
อ๋อเบอร์หนึ่ง
traction ให้มาด้วย
FKTRC ตัวนี้
มีกี่เบอร์พี่
5 ครับ
ห้าเบอร์ครับ
มี5 เบอร์
มันก็ใช้งานแตกต่างกันไปนะครับ 1 นะครับ ทางเรียบปกติ
อ่าฮะ
2 ฝนตก
ครับ
3 ทางที่เป็นหินหรือเป็นดินนะครับ 4 กับ 5 ไว้ใช้สำหรับแข่ง เป็นโหมดแข่ง แต่โดยปกติของคนขับรถสปอร์ต ถ้าเป็นพวกสายยกนะครับ ต้องปิด traction
ห้านี่คือ traction น้อยหรือ traction มากครับ
traction มากครับ
อ๋อ traction มากสุด
ใช่ คือจริงๆ 1 ถึง
ก็คือ
5 มันจะทำงานคล้ายๆกัน
อ๋อโอเคสำหรับอะไรต่ออะไรแต่ว่าอันนี้บางคนก็มันบอกไปแค่หนึ่งห้านี่ก็รู้รายละเอียดแล้วนะ
คล้ายกัน ตัว traction control เนี่ยคือหลักการของเขาคือการล้อฟรี
รู้รายละเอียดแล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าใช้กับอะไรดีควรใช้กับอะไร
ใช่ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยเราจะใช้แค่ 1 กับปิดเฉยๆนะครับ
ครับ
ใช้แค่ 1 กับปิด แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีฝนตกก็เปิดเป็น 2 ไป
ครับ
มันจะกัน ได้ในกรณีที่เราเติมคันเร่งเยอะเกินไปแล้วล้อหลังมันฟรีเนี่ย
safe safe
ตัวนี้มันจะตัดระบบการทำงาน คือล้อมันจะหยุดหมุนเสี้ยววินาที
จะได้ไม่ปัดยืด
ใช่ท้ายจะได้ไม่ปัดออก
เดี๋ยวนี้รถมันระบบเทคโนโลยีมันช่วยเราเยอะ
ใช่ระบบเทคโนโลยีเยอะครับผม
มันไม่ได้ดิบเหมือนก่อนแล้ว
ดูต่อนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี KEBC ตัวนี้ย่อมาจาก Kawasaki Engine Brake Control
ครับผม
นะครับ ตัวนี้มันจะมี off กับ low นะครับ ถ้าเราเป็น off ปิดเป็น off เนี่ย เวลาเรา change เกียร์เนี่ย มันจะเหมือนรถทั่วไปคือมันจะหน่วงเยอะ
อ่ะฮะ
แต่ถ้าเราเปิดเป็น low นะครับ มันจะหน่วงน้อยหน่อย ซึ่งมันจะนุ่มนวลเวลาเรา change เกียร์
ค่อย
คือเหมือนมี
ใช่
slipper clutch ในตัว
ใช่ มี slipper clutch ในตัวอยู่แล้ว
ๆประมาณ engine brake อันนี้
มีอยู่อันนี้ มีหรือเปล่าตัวนี้มี
ใช่ใช่ครับ
คุม engine brake ได้ด้วย
ใช่ผมเน้นบีคือการล้อล็อกในกรณีที่เรา change เกียร์หนัก
เพราะบางคน change แบบสมมติวิ่งวิ่งมาเกียร์สี่เงี้ยเออแล้วปัง
เปลี่ยนแล้วอีดเลย
ใช่
ปังปังเงี้ยมันต้อง
ปล่อยอีดเลยมัน
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
ลากเลย
แต่ว่าตัวเนี้ยตัวเกียร์เนี่ยขึ้นลงตัวนี้จะเป็น shifter ขึ้นลงโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ
shifter อ๋ออันนี้ลงด้วย
quick shifter กำคลัตช์ขึ้น
ใช่
แล้วตัว
ไม่ต้องกำคลัตช์ขึ้นลง
R เดียวลงได้ไหม
ตัว R เดียวลงไม่ได้นอกจากไปแฟดกล่อง
อ๋ออันนี้อีกอย่างนะ
แฟดกล่องก็สามารถปลดได้คือกล่องเนี่ยมันสามารถทำให้ตัว shifter ของเกียร์เนี่ยลงได้อยู่แล้ว แต่แค่ว่าเขาล็อกไว้ เราต้องไปปลดมัน
ใช่ มันเป็นระบบไฟ
พอเราไปแฟดกล่องเนี่ยมันก็จะได้แรงม้าเพิ่มแล้วก็ shifter เนี่ยตบลงได้ด้วย
ครับผมขอรายละเอียดการทำงาน Quick Shift ได้ไหมพี่ว่า ทำไมถึงตบขึ้นได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์อะไรอย่างนี้
คือจริงๆเนี่ยรถทั่วไปที่ไม่มี shifter ติดมาเนี่ยเราก็สามารถทำ shifter ได้นะครับ โดยการเวลาเราขับเนี่ยเราต้องการจะงัดเกียร์เรายกคันเร่งนิดนึงแล้วงัดเกียร์ได้เลยเหมือนกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้คือมันเป็น การทำงานของตัวไฟฟ้านะครับกล่องควบคุมเนี่ยเข้ามาช่วยในการงัดเกียร์โดยที่เราไม่ต้องไปกำคลัตช์
มันจะช่วยตัด
ใช่ตัด
ระบบให้เรา
คือถ้าอย่างปกติ
ใช่
ตัดระบบให้เรา
เคยได้ยินมาว่าแบบ เวลาขับอย่างเงี้ยพวกรถอะไรก็ตามเงี้ยเราปัดคันเร่งปั๊บเราตบเกียร์ได้เลย
ใช่ครับรถทั่วไปเนี่ยเรายกคันเร่งนิดนึงแล้วงัดเกียร์ขึ้นได้เลย
ใช่ เหมือนสายยกไงสายยกจะไม่กำคลัตช์เวลาเปลี่ยนเกียร์
ใช่ ใช่สายยกทำให้กำคลัตช์เหมือนกันตัวนี้ถ้าเราต้องการจะยกล้อนะครับหนึ่งเลยคือต้องปิด
เวลามันยกค้างแล้วมันจะเปลี่ยนเกียร์
traction เพราะถ้าเกิดเราเปิด traction เนี่ยรถจะไม่สามารถยกได้ยกได้แต่ว่ามันจะลงเลยไม่สามารถเลี้ยงได้
มันตัด
มันตัด
ใช่มันจะตัด
พรวดเลย
ว่าล้อมันจะฟรี
ใช่ครับอ่ะดูต่อ
ครับผม
นะโอเค ก็พวกนี้ก็จะเป็นทั่วไปนะครับเลข0อันนี้ก็จะเป็นตัวความเร็ว
ความเร็ว
นะครับเลข1อันนี้ก็จะเป็นทริปรวมนะครับเป็นตัวบอกระยะทางว่ารถวิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับใช่ตรงนี้
ครับ นะฮะ ODO
มีบอกเกียร์ด้วย
จะเป็นบอกตำแหน่งเกียร์
ครับ
ใช่อ่ะลองดูตรงนี้นิดนึงที่มันเขียน KQS เห็นไหมครับ
ครับผม ครับผมได้ครับ
ตัวนี้แหละ Quick Shifter นะครับมันจะมีตัวลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงถ้าเป็นตัวธรรมดาจะมีแค่ชี้ขึ้นอย่างเดียวไม่มีชี้ลง
อ่า ชี้ลง อ๋อนี่ครับ
ใช่ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้เราสามารถ
นี่คือจุดที่แตกต่าง
RR
ปิดทั้งขึ้นและลงได้เลยอันนี้คือความแตกต่างตัว
RR
RR กับตัวปกติ
อ๋อ RR คือขึ้นและลงได้
ใช่
ลงก็ตึ้งตึ้งไปเลยซึ่งรถปกติที่ไม่มีquick
ใช่ครับผม
shift ก็เตะเตะขึ้นเตะลงไม่กำคลัตช์ได้แต่ว่า
เตะขึ้น ถ้าตัวปกติเวลาจะ change เกียร์คือต้องกำคลัตช์
ใช่เชนเกียร์ต้องกำคลัตช์แต่ถ้าคันอื่นทั่วไปที่ไม่มีquick shift เลยเนี่ย เราก็ขึ้นลงได้แหละไม่กำคลัตช์แต่ว่าไม่ควร
ใช่ไม่ควรมาทำได้
ไม่ควร ไม่ควร
change เกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์ก็ได้คือเบิ้ลทิ้งแล้วตบลงได้เลยเหมือนกัน
ใช่ เคยเหมือนกันเท้าไปโดนอ้าวอ้าวอ้าวอะไรเงี้ยเมื่อก่อน
โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับโหมดก็จะเป็นทั่วไปนะครับจะเป็น
ครับ
trip A trip B นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับว่าน้ำมัน 1ลิตรวิ่งได้กี่กิโล
ครับผม หน่วยเป็นกิโลเมตร
กิโลเมตรต่อลิตร
คือโหมดต่างๆ
ต่อลิตร
นะครับ
ก็ปรับได้จากตรงนี้เลย
ใช่เป็นปุ่มตรงนี้เลย
ครับ
ปุ่มนี้เลย
นะครับ ค่าเฉลี่ยของตัว R เนี่ย ถ้าความเร็วอยู่ที่100ถึง120อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ15 โลลิตร
5 โลลิตร
นะครับ
ก็ไม่แย่ไม่แย่
ถามว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองไหมมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าทรงรถเขาไม่ได้ออกแบบมาใช้งานในเมืองอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ใช้ได้นะครับคุณเฟย์ใช้ทุกวันแน่นอน
ใช้คันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช้คันนี้
ตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับ
<laughs>
จะเป็นตัว L เห็นไหมครับอันนี้ลิตรตัวนี้จะเป็นตัวจับว่าสมมุติว่าเราทริปนี้เราไปเที่ยวนะครับตั้งแต่เราออกจากบ้านเลยมันจะวัดเลยว่าเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตร
ครับผม ครับ
มันจะขึ้นเลยแต่ว่าอันนี้มันสามารถ reset อันนี้ผม reset เป็น00
ครับผม
0.0 ให้คุณเฟย์เดี๋ยวให้คุณเฟย์ขับกลับบ้านแล้วจะรู้ว่าจากเนี้ยแต่ที่ร้านเนี่ยกลับบ้านใช้น้ำมันกี่ลิตรนะครับ
ครับ นี่แฟนพี่เฟย์ก็สบายเลยรู้เลยเฮ้ยไปไหนมา
รู้เลยไปไหนมานอกจาก
แอบไปไหน
เออ
ว่า
มาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ให้ตังค์เติมน้ำมัน
ต้อง reset
เท่าไหร่
สัตว์แม่งก็เหี้ยเลย
ต่อครับ อันนี้เป็นตัวจับ
จับแลบ
เวลาต่อรอบ
มีแลบด้วย
มีแลบด้วย
ใช่แลบ
เผื่อใครอยากลงสนาม
นะครับการจับเวลาก็คือมันจะมีปุ่มตัว start stop อยู่ฝั่งนี้
ไหน
ขวาเห็นไหมครับ
นี่
คือลงแท็กได้ด้วยนะ
ใช่ลง track ได้นะครับสมมุติเราออกจากจุด start เราก็ดันเลยปึ๊บ
ปึ๊บ
เวลาก็จะวิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตัวเลขวิ่งแล้ว
ประมาณนี้นะครับพอเราวนกลับมาเข้าเส้นอีกรอบนึงเราก็ดันปุ่ม start stop เหมือนเดิม
หยุดให้
เวลาก็จะหยุด
ก็อยู่
นี่โอเคครับ
การ reset นะครับของตัวนี้ก็คือจะมีปุ่ม lap อยู่
ปุ่มแลบนะฮะ
ปุ่มแลบ
เราดันไปทางขวาปึ๊บ ค้างไว้
ค้างไว้ก็จะ reset
มันกลับมา
ก็จะ reset
reset แล้วคือดันไอ้ปุ่มแลบเนี่ย
ครับผม
ใช่
ค้างไว้จะ reset เป็น00นะฮะ
ใช่ ใช่โอเค โหมดต่อไปกดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาเป็นในส่วนของตัวทริปรวมเหมือนเดิม
ครับผมก็จะมีโหมดก็มีประมาณนี้
ประมาณนี้แต่ว่าการใช้งานเนี่ยคืออย่างคุณเฟย์ขับเนี่ยคงไม่ได้ใช้อะไรมากเต็มที่ก็เปิด full
ไอ้ที่อะไรขับ 5 ทีสัตว์
ปิด traction แล้วก็เบิ้ลอยู่แถวโชว์รูม
เอออยู่แถวนั้นแหละ
แล้วก็เอาเข็นกลับบ้าน
ใช่แล้วก็เข็น
พอใจแล้ว
คันนี้ทำสีทองไหมครับ
ไอ้เหี้ยเรากูเบื่อกัน
ใจเย็นพี่สีมันมาดำด้านขนาดนี้ให้มันเป็น limited ไว้ก่อนนะ
โอเคให้มัน limited ไปก่อน
โอเค
ไปก่อน
เอาแบบ
ถ้าอยาก limited กว่าเดิมก็ทำสีทองไปเลย
เดี๋ยวแว็บแล้วพี่เฟย์ทำนี่อะไรสีทองแบบ
เดี๋ยวจะ
Winter Test Winter Test สีทอง
โอเค
โอเคครับ
มาดูในส่วนของเบาะ
ได้ครับผม
นะครับ ตัวนี้
เราแกะ
ใต้เบาะเปิดได้เหมือนกันรูกุญแจจะอยู่ฝั่งนี้
เปิดมาเจอของดีไหมครับ
เปิดมาเปิดปุ๊บยกได้เลย ดึงมาข้างหน้าครับดึงมาข้างหน้า
ดึงมาข้างหน้า
ยกแล้วดึงยกตรงนี้แล้วดึงมาข้างหน้า
ใช่ใต้เบาะเก็บของได้เยอะมากเลยเห็นไหมครับ
เอากลับบ้าน เก็บได้เยอะเยอะ
ก็จะมีถุงเครื่องมือ
อ่า
นะครับอย่างเดียว นะครับแต่ว่าคุณเฟย์เบิกเบาะมาแล้วก็เดี๋ยววันไหนเมียไปด้วยก็เอาเบาะมาใส่ด้วยนะ
พูดถึงมันหนาเหมือนกันนะคือมันหนักและมันหนาโครงอันนี้คือของแท้ศูนย์
อ่า
ของแท้ศูนย์อย่าให้แตกนะครับเพราะว่าเบิกใหม่
ใช่
8,000 บาท
แพงโคตร
อีกชิ้นเนี้ย 8,000
แต่มันดีนะมันไม่ใช่งานกระปุกกระปิกคือมันหนาแข็งผมจับรู้สึกหนักใช้ได้
ลองไปฟาดหน้ากันยัง
เดี๋ยว
ลองฟาดหน้ากันดู
ใจเย็นใจเย็น
นี่หน้ากากอะไรวะหน้ากากตูดมด
หน้ากาก Winter Test
หน้ากากสุดมั้ง
นะฮะ
โอเคเวลาปิดเบาะก็เนี่ยครับเอาเชือกตรงนี้ด้านถอยหลัง
นี่ครับเพียวนี้นะ
เข้ามา
ดัน เฮ้ยตรงนี้
ดันเข้าไปก่อน
นะครับปึ๊บกด
ดันก่อนดันเสร็จปุ๊บกดลงไปเบาๆเข้าแล้ว
ตรงกลาง แค่นี้เอง ประมาณ
เข้าแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็มาในส่วนของด้านหน้าตัวนี้ปั๊มนะครับ ด้านล่างปั๊มตัวนี้ให้เป็น Brembo M50 นะครับ
มาดูด้านล่าง
M50 นะครับ
M50 โรงงานเลย
เหมือนอันนี้ตัวเดียวกับ ZX10 ธรรมดาป่ะครับ
ใช่ตัวเดียวกันเลยครับใช่
ตัวเดียวกันนะครับ M50
แล้วก็จานเป็น Brembo เหมือนกันเหมือนตัวธรรมดาแต่ว่าจานตัวนี้มันจะเป็นจานยก
จานเป็นโบ จาน floating แล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็น floating
floating
นี่เป็น floating
ใช่ต้องดันแรง
นี่ครับ
เวลาขับจะมี
มันจะกึกกักกึกไม่ได้เจ๊งนะ
ๆใช่ปกติ ไม่ได้เจ๊งคือบางทีเข็นแล้วเบรกแรงๆเนี่ย คนจะตกใจเอ้ย ช่วงหน้ารถเราเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่ใช่จานมันให้ตัวได้
เบรกเราพังหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
จานพวกนี้จะอยู่ในรถ CC สูง
เป็นรถที่แบบต้องใช้ความเร็ว
ที่ค่อนข้างแรงใช่ครับมันจะเป็น
ใช่ครับ
floating ไม่ได้แบบเป็นยึด
แล้วก็มาเชสตัวนี้ครับจะเป็น7ก้าน
เจ็ดก้านนะครับมาเช็ดที่นี่
มาพร้อมกับยางสายฟ้า
มาเช็ดที่นี่
เนี่ยเช็ดเลยฝุ่นเยอะมาก
เพราะว่าฝุ่นเยอะโอเคครับ
เยอะมากนะครับคอท่อตัวนี้จะเป็น ไทเทเนียมมาจากโรงงานเลย
มาจากโรงงานเลย
เป็นไทเทเนียมโรงงาน
อันนี้คือต้อง burn ก่อนใช่ไหม
ลองดูตรงนี้ก็ได้มันจะพอ
ต้อง burn ก่อนใช่ไหม
ต้อง burn ก่อนเดี๋ยวให้พี่เฟย์ burn ให้ดู
ลุงขึ้นอยู่ยังลุงขึ้นอยู่
แต่คุณเฟยเรียนนิดนึง
มันต้อง burn ใช่ไหม
เริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่รายการรีวิวรถแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความแตกต่างของตัวเครื่องเห็นไหมครับจะมีโลโก้
นี่ครับ
RR
ตัวธรรมดาไม่มี
ปั๊มมาเลยไม่มีครับ
สวยงาม
เขียนแม้แต่ R เดียวด้วยเป็นสีเทาธรรมดา
เป็นสีเทาธรรมดา ไม่มีใช่
ไม่มีอะไรเลยครับ
เลย
เป็นสีเทาธรรมดาเลยนะครับเอามาดูด้านหลัง เหมือนกันยางสายฟ้ามาใช้7ก้านแต่ว่าปั๊มตัวนี้ปั๊มหลังจะเป็นเหมือนตัวปกติ
เป็น
ให้เป็น Nissin
ครับผม ครับ
นิชินนะครับ
โอเคเลย
ประมาณนี้
อันนี้ถังมันกี่ลิตรนะป่ะ
17 ครับ
7ป่ะ
17 ลิตร
95 อย่างเดียว
95 อย่างเดียวนะฮะ
95 อย่างเดียวนะการดูแล
95
95 เพียวหรือว่าแก๊สโซฮอล์พี่
รักษา แก๊สโซฮอล์ก็ได้
แก๊สโซฮอล์ก็ได้เพียวก็ได้เพียวก็ดีฮะ
ฮอล์ก็ได้ นะครับ
อันนี้มันมีบอกนี่ไง
ใช่มีบอกอยู่แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยสีจะเป็นดำด้านนะครับการดูแลสีเนี่ยตัวสีด้านเนี่ยไม่ควรจะใช้น้ำยาเคลือบสีรถ
ครับ
เพราะมันจะทำให้สีมันด่าง
สีมันจะเพี้ยนใช่มันจะกลายเป็นสีเงาทันทีการทำความสะอาดก็คือซื้อน้ำยาที่เป็นน้ำยาเช็ดด้านโดยเฉพาะหรือไม่ก็ล้างแล้วเช็ดให้แห้งพอแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วการใช้งานปกติก็คือเข้าศูนย์เช็คตามระยะที่เขากำหนดคือทุก 6,000 โล ค่าใช้จ่ายก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
ครับ
2,500 บาทอยู่ที่เลือกใช้น้ำมันเครื่อง
ก็ไม่แพง ครับ
ประมาณนี้
เอ้ยถามมาดิปาล์มสมมติผมเห็นมีคนบอกว่ามีคนเติม
ครับผม
ZX10 ใช้น้ำมัน E20 เติมได้อันนี้แนะนำหน่อยดิว่ายังไงมัน
เติมได้นะครับแต่ว่ารถวิ่งได้
อ่ะ
ในกรณีที่ รถมีปัญหาเนี่ยเขาจะไม่เคลม
อืม อืม
ช่างเขาสามารถตรวจสอบได้หมดว่าคุณไปทำอะไรกับรถมา
อืม
บางคนบอกว่าจะเอา รถเวลามาเข้าศูนย์เคยใส่ท่อแต่งมาแล้วก็ใส่ท่อเดิมมาเข้าศูนย์ยังไงช่างก็รู้
อืม ก็เช็คได้
เช็คได้หมดนะครับน้ำมันคุณไปเติมE20
อืม มันต่างกันไง
อย่างน้ำมันเนี่ย
อ่ะ
สมมติคุณเติม E20 มาเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยช่างเขาจะดูเสียบกล่องแล้วดู
อืม
ค่าการเผาไหม้มันต่างกัน
มันฟ้องหมด
มันฟ้องหมด
ใช่มันฟ้องหมด
โดยระบบกล่องมันฟ้องหมด
นะครับแม้แต่คุณไปล้มมาเนี่ยเวลาคุณเอารถเข้ามาที่ศูนย์เนี่ยเขาเช็คจากกล่องเขาก็รู้ว่ารถคุณเคยล้มมา
อืมแสดงว่าย้อมแมวไม่ได้
เดี๋ยวนี้กล่องโหดนะฮะ
ย้อมแมวไม่ได้
อืม
กล่องมันขึ้นหมดเลยนะ
รู้หมด
อืม
ครับรู้หมด
ใช่
ประมาณนี้คุณเฟรมมีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อได้ไหม
ได้
ได้เดี๋ยวไปกินข้างหน้า
เดี๋ยวฟังข้างนอกได้ไหมครับ
คุณเฟรม
ข้างนอก ข้างในนี่คงแบบ
เขียนถอยหลังให้ผมหน่อย
ตัวนี้มี Launch Control
มี
เหมือน
มี
ร้านคอนโทรลหมด
กัน
launch control ด้วย
ใช่
Launch Control
อ่า
ล็อกรอบออกตัว
ใช่
บิดแค่ไหนรอบก็อยู่ที่เราเซตไว้
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยว
เอาไว้สำหรับออกตัวเวลาแข่ง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้งั้นเดี๋ยวเราไป
วันนี้ละเอียดยิบเลย
ฟังเสียงท่อ
ครับ
AR เนาะ
ครับผม Austin Racing GP1RR
นะครับไปฟังว่าเป็นยังไงนะครับ ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ
ใช่
ของ ZX10RR กันนะว่าเป็นยังไงนะ
ได้ครับผม รบกวนพี่ปาล์มเลยฮะ
ได้ครับ
อันนี้อาจจะไม่ใกล้มากนะครับพอดีไมค์มันดูดเสียงแบบโหดมากเลย เดี๋ยวจะแตกอ่ะ นี่ครับผม
ลั่น
สังเกตจะมีพวกไอ้น้ำออกมาจากท่อ
ปกติ
หมายถึงว่าเผาไหม้ดีเผาไหม้สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด
ไม่ต้องตกใจ ได้ครับ ต่อไปเป็น Launch Control นะครับผม ก็คือ ระหว่างที่เซตเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือล็อกรอบออกตัว ไม่ว่าเราจะบิดแรงแค่ไหนรอบมันจะค้าง
ได้ ใช่ครับ
ต่อให้เราเซตไว้ 5,000 รอบแต่ถ้าเราบิดสุดมันก็ค้างอยู่ 5,000 รอบนี่คือ Launch Control นะครับ สังเกตอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบเดี๋ยวให้ดูรอบ อันนี้ตั้งไว้ที่เท่าไหร่พี่
8,000 รอบครับ
8,000 นะครับดูนะ เห็นไหมก็จะไม่เกินนะฮะ แล้วท่อนี่ยิงดีแล้วเกิน
ก็
สายกระป๋องนี่ต้องยิงสนั่นหวั่นไหว โอเคเลย
อ้าวเสียงอะไร
ไอ้เหี้ยบีเอ็มร้องเลยนะ
รถร้องรถร้อง ขออภัยด้วย อันนี้เป็นที่โล่งนะฮะไม่ได้ใกล้เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ได้ใกล้ที่อยู่ชุมชน
ไม่ได้ใกล้ชุมชน
ที่อยู่ชุมชนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ว่าอย่าทำบ่อย
ก็พอ หอมปากหอมคอหอมปากหอมคออันนี้เพื่อการถ่าย
พอ ครับผม
โหกลิ่นเครื่องใหม่มาเลยเว้ย
กลิ่นมาใหม่
ใช่
นี่พี่เฟรมยังไงต่อดีพี่
แล้ว รับเลยไหม
รับเลยไหม
ได้ครับเดี๋ยวถ่ายกับเซลปาล์มหน่อย
ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมส่งมอบให้ผมเลยนะ
อ่า
วันนี้ผมมาเซ็นเอกสาร
โอนด้วยโอนด้วย
ได้ก็ สำหรับใครที่สนใจนะรถก็ติดต่อเซลปาล์มได้นะ
พี่ปาล์ม
เพื่อนผมไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ZX10 Z14 H2
ใช่ได้ทุกรุ่น
ออกกับแกได้หมดเลยเพราะล่าสุดแกก็ปล่อย
ได้ทุกรุ่น
H2
ใช่
มีปล่อย H2 ปล่อย ZX10RR ปล่อย ZX10 Z14 ก็ปล่อยได้นะก็
อ่า ได้ทุกรุ่นได้ทุกรุ่น
เดี๋ยวให้ปาล์มทิ้งเบอร์ไว้ให้กับทิ้งไลน์ไว้ให้เดี๋ยวใส่ไว้ใน
ได้ครับ ได้
channel
เดี๋ยวใส่ไว้ใน
อ่า
เผื่อสนใจ
ได้
description นะ
ปรึกษาเซลปาล์ม
ได้ครับไลน์หาผมได้เลย
ข้างล่างนะ description อยู่ข้างล่าง
description ข้างล่าง
ครับเดี๋ยวให้เซลปาล์มเขาแจ้ง
ก็ ขออนุญาตถามพี่ปาล์มขับรถอะไรครับ
ZX10 เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นตัวปกติตัวธรรมดา
ตอนนี้พี่ปาล์มขับ ZX10 ZX10R
ใช่ ZX10R
นะ ความรู้แน่นๆ
มีแผนจะเปลี่ยนเป็น H2 ไหมครับ
ยังไม่มีตังค์ครับตอนนี้
นี่ไงแผนเปลี่ยนของผม
ผ่อนทุกเดือนเลยครับตอนนี้
อยากไปเหมือนกันแต่ไม่มีตังค์
อยากไปเหมือนกันอยากไปเหมือนกันยังงบยังไม่ถึงแต่ว่าถ้างบถึงเนี่ยได้โดนแน่นอน
เหมือนคนนี้เหมือนคนนี้เหมือนกัน อยากไป H2
อยากไป H2 มาก
ไม่เป็นไรเอาเฮด
แล้วตอนนี้ ดาวขั้นต่ำเท่าไหร่ปาล์มตอนนี้สำหรับคนที่สนใจ
ดาวขั้นต่ำตอนนี้ 10% ครับผม ทุกรุ่นจริงๆดาว 5% ก็ดาวได้แต่ผมแนะนำเป็น 10% ดีกว่าทุกรุ่นได้ทุกรุ่นเลยนะครับ
ก็
ก็
ยังไงขอบคุณมากนะครับวัน
ขอบคุณพี่ๆ
ได้
นี้ขอบคุณพี่ปาล์ม
มากๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่เฟย์ด้วยก็
ได้ครับ
ความรู้แน่นๆแล้วก็ละเอียดยิบเลย
ครับ
สำหรับ ZX10 ทั้ง R เดียวทั้ง RR เพราะว่าอันนี้ก็คือคล้ายๆโหมดคล้ายๆ
อ่า
R ก็คือแทบจะเหมือนกันเลย
ใช่
ยกเว้นเรื่อง Quick Shift แค่นั้นเองโหมดหน้าปัดเหมือนกันก็ได้ความรู้ของ
ใช่ครับ
R เดียวไปด้วย
ใช่
แล้วก็เป็น RR Limited 500 คันในโลก
อืม
ก็จะ หันใครขี่ไปไหนก็โห RR นี่หว่าอะไรเงี้ย
รอ ขี่แล้วรอ
500 คันในโลก 99 คันในประเทศไทยนี่คือ1ใน 99 และคันนั้นก็คืออีก1ใน 99 ก็คือ
ได้
Limited สุดๆครับผม ยังไง
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากครับ
ขอบคุณพี่มากครับ
แล้วเดี๋ยวผมยืมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึง
ขอบคุณมากครับ ได้
ไป
ขอบคุณครับ ไปแล้ว ได้ปะ
ได้
ซื้อก๋วยเตี๋ยวกันนะซื้อก๋วยเตี๋ยว
ลอง
I finally know why I can't get an answer. I finally know why I feel like a number. They keep my secrets into their mind. They never thought you felt to tell in line. Make me feel at least like a mother. Make me feel at least like a fire. It seems I can find a place to go. There's a world of things I never know. 'Cause everywhere I go, there's nowhere I belong. Can anyone just tell me where will I find? 'Cause everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?